อีเขาสามัคคี
มีแต่ผู้สิไปละบาดนี้
ก็ได้ขึ้นก็ได้
ก็เลยเกี่ยวเขา นอนจนเกี่ยวเขา
เอาออกแม่ป้า
ยายเงิน
เฮ้ยเอาออกรถป้า
ว่าถึงมันจำเป็นลูก
มาเงามา
เป็นผู้ใหญ่หลายแบบ
เอาลงไปกินหรอกแต่ว่า เยอะ อ่ะซิดดาว
กินได้เบิด
ซิดดาว
แม่ยังบ่เชื่ออยู่ แม่ยังบ่เชื่อ
เอาของน้อย
แม่เชื่อจะกาจะรับนำ
เอาครับ ไปส่งเจ้าของเขาวัดซะก่อนเดี๋ยวเอามาเลย
วัดบ้านเฮานี่บ่
ส่งแล้วแกมาอีก คนเมื่อเรียกข้าวเดียวคนเมื่อวุฒิทุกคนนะ
เมื่อเรียกอยู่ไส
วัด
ปันเงิน
เออ
แกมาแล้วมา
แกไปส่งแล้ว
เพิ่นโฮมไว้แต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้แบ่งกัน
เออเพิ่นบ่ทันได้แบ่งอีหยังกัน
จะเมื่อแบ่งกันเดียว
เออ
มาส่งเพิ่นก่อน มานี่แล้ว
นี่อันต้นได้บ่ไปร่วมกันบ่
ต้นเอาเมื่อ วัดไปวัดมันรถต้นกองบุญ
เออ
กองบุญอยู่ในกองบุญ อยู่ในกองบุญน่ะมีสี่ที่ มีสี่เสาสี่แจ้ ถ้าเข้ากองบุญก็อาศัยกองบุญ ถ้าเข้ากองใดแต่กองนั้น
ดูข่าวว่า
ร้อนนั่นแหละนั่นแหละ อย่าง
929 920 อ่ะตัวนี้นะทะบุ อ่ะตัวนี้ก็ไปใส่ถุงพาย
เมื่อที่ใส่
เงินในบ้านนี่
มาดูไหมคะ มากนะผ้าเข่าดอกมา
เขาเพิ่นบ่เอา
มันก็กันนี่ไหน กันเป็นงานอยู่วัดใจระบาดสวรรค์นั่น แม่นตก วัดนั่นบริเวณ
เออ
ในนั้น
ได้ล้าน ได้ล้านเอ็ดไป ผู้ที่เป็นแบบหาไป480,000
กินก็กินแต่ย่ำ
มันกระทั่งบาทสวรรค์ทั้งบาท 700,000
เพราะอยากใส่ดอกไป
ผมบ่ได้ใส่บาตร
ได้จะเอา
บาทสวรรค์เบิด ก็ถึงว่าบาทสวรรค์นั่นแหละเพิ่นให้ใส่ เอาน้ำยางไปว่าต้นนั้นเป็นหม้อให้บ้าน
บอกอยู่เอาไปเอา
เราเข้าใจเข้าใจพวกเข้าใจ เพิ่นบ่ได้ให้เอาเงินใส่บาตรเขา ให้ใส่บาตรสวรรค์บ่อนเดียว
ไปเป็นงานอยู่วัดใด
งานอยู่วัดใดนั่น วัดนั้นรับผิดชอบ เอาเงินบ้านใดบ้านนั้นรับผิดชอบ
เงินในบาตรเองนั่นเว้ากัน
แต่ว่าเงินเพิ่นบ่ได้ให้ใส่บาตร ให้ใส่บาตรสวรรค์บ่อนเดียว
ให้สวรรค์บ่อนเดียว บ่ให้ยาไปทั่วทีป
แม่น
แต่แนวนั้นน่ะมันเปื้อนข้าวเปื้อนน้ำนี่บ่เอา
บ่ให้ใส่มัน แล้วเงินใส่บาตรนั่นแม่นราคานั่นบ่ได้เอา ให้เจ้าภาพ
แม่น เป็นบุญอยู่บ้านเฮา บ้านเฮาเอา
บ้านเฮา บ้านเฮาเอา
สวรรค์ สวรรค์เอา บุญอยู่นาบ่อ นาบ่อเอา สวรรค์เหลืออันนั้นแบ่งกัน
เงินต้นเงินกลางมันเพิ่นแบ่ง
โดย
รับไปให้ไผ
ตักเอาบาตรสวรรค์
ไผ ไผนี่
เก็บเอาแล้วบาดนี้
ยังอยู่แล้ว ไปเอามาอีก นี่กับยังลูก
สะออนแต่
นี่เลยบ่
บักหำอี มือมีดกิน
ว่างงบ่ ถ้วยใด
ไปก่อนอยู่บ้าน
ป้าด แม่เฒ่าว่าสิได้กิน
อีอ่ะ อีก็อยากได้ เออ อีก็อยากได้คือหมู่
ไข่ปลาแม่นยังอันหนึ่ง เงินนะ
ได้ยางให้เจ้าเนี่ย อันนี้กินเรื่องอะไร
แกงน่ะนะบ่บ่
เออ เออ นะบ่ นะบ่เลยลุงคม
อันเจ้านี่นะพ่อไก่ เออ แม่นแหละ คำว่านะบ่แกง
เออ
เอาไปทางนี้
คันยังกินเรือหรือว่าถอเด้อ
เด้อ ผู้ใดกองใหม่ กองสดให้ผู้ใด ผู้ใดก็คือ
สด
มีแต่สดเบิด
ว่ากองมันใหม่เด้
กองใหม่มันตกบ้านเฮา
มีกองใหม่กองหนึ่ง เออ
นี่กองนี่
ผู้คนน่ะ
มันบ่ขาด
บ่ อันนี้ที่ไม่ได้กองกลาง นะบ่แกง
มาจากโลกา
จ่อย
หมดแล้ว
โอ้ย กองใหม่
อันนี้ที่ไม่ได้อีจ่อยบ่
เอาถ่ายสิ เอาไปใส่
ตัวนี้เนี่ย มันคือเสา
ใส่แม่เฒ่านั่น
มันคือเสาแท้
คือคน
เบิ่งเด้อ
กินน้ำ
จักแล้ว
เออ
หาของดีบ่ได้
กินได้ไหม เอ้ย นี่เด้อ ร้านเก็บเงิน
ใจ แม่จะไปพังลักทุ่งตัวไหนนี่ ไปพังลักทุ่งตัวไหน
ง่ายกับ บ่เห็นพาลูกพาหลานไปพังลักทุ่ง
โอ้ย พังไปจังพังว่า
คือยามใดแล้วเบิดพุ้นบ่
แล้วเบิดก่อน พาลูกไปพังทุงมันขั้นสุดท้ายได๋
โอ้
ตีโตตีต่างนั่นได๋ เอื้อยน้องกินข้าวกินน้ำแล้ว ตัวบัวดีเมือไผเมือมัน
กัน เอามาสิ
จะหาลักทุ่งไปพัง
เอื้อยน้อง
เออ ไปนำกันหลายๆ หั่นแหละ ของเผื่อไปโจม
มันบ่พอนักพอหนาดอก
โจมแล้ว โจมแต่ปลาจะสด บ่แม่นสิธรรมดาได้ลักทุ่งนะก็ได้ อันนั้นแหละเพิ่นสิขึ้นแขนขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้า
เอามาให้แน่ถุงยางน่ะ
จะอยากได้บ่ป่ะ
บ่อิ่มบ่เดียวนี่
บ่เลยกินกับปันให้ญาติพี่น้อง
แพ็คอยู่นะหั่น
เอาสบายดีปะลุงแม่ สบายดีปะลุงเลยเด้อ
เมื่อ
เอามาเนี่ยจ้ะ
หาถุงบ่
หก เจ็ด 10
นี่ว่าย่างนี้ นี้เราไปนั่ง
ไปอีก
เอาโลด ใครอยากได้หยัง
ใครอยากได้หยังกะถอกเอาเด้อ
เฮาบ่ทันได้เฮ็ดกินเฮ้ย เจ้าว่ามันตายเลย
นอนบ่ เฮ้ย เอ็งน่ะบ่กินกบ เอ็งจนกินกบ
ครอบอึดบ่
ครอบอันนั้นบ่แม่น
ครอบอะไร
ล้ำแต่แม่ป่นให้อีแม่ แล้วไปซิม
ไผสิเอาข้าวต้มตัดน่ะ
เจ้าสิซื้อกบ
ข้าวไผบ่เอามาพี่เด้อ
ไข่บ่เฮ้ยมึงน่ะ ไข่แน่
กินยังไง
ยา
ยา
ยาเบาจานนะ
จ่อยมา
ข้าวต้มตัดกับกอยนะ เออ
โอ้ย อบหัวมันกระดูกคอกระดูกนี่นะ
เอาลูก
เอาแน่ ไม่กิน
เอาลูก แม่แม่ แม่ไปเลย
แม่แม่ตัว
ไม่ใช่เลย แม่ไม่ได้ทุกอย่าง
เอาตั้งใหม่เลย ตั้งใหม่เลย ถ่ายเด้อ ตั้ง
ຍໍບຸນ ຍໍແລ້ວບຸນນີ້
ເອົາເຮີ້ຍ ເອົານຳແມ່ເຖົ້າທຳໄມ.
ພໍ່ ຝົນຍັງຕົກ ຝົນຍັງຕົກ ຢ່າຟ້າວເອົາລົງ ໃຫ້ຍາຄູອອกมาຈັ່ງ.
ເອົາຂຶ້ນແລ້ວ
ຂຶ້ນແລ້ວແຫຼະ.
ມາເອົາຂຶ້ນກໍໄດ້.
ແມ່ນຫຍັງ ອັນຈະແມ່ນມາເວົ້າແນວນີ້.
ສະໂລນຽນພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ແມ່ນວ່າ ບໍ່ແມ່ນວ່າຮ້າຍກັນໄດ໋ ອາໂລກັນແນວນີ້ແຫຼະ. ຂອບໃຈພີ່ນ້ອງເດີ້ທີ່ໃຫ້ກຳລັງໃຈສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ຂອບໃຈທຸກຄົນທີ່ມາຮ່ວມງານ ມາຊ່ອຍວຽກຊ່ອຍງານໃຫ້ຕາພໍ່ ຈົບແລ້ວຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ກອງບຸນພ້ອມກັນນີ້ ມາຢູ່ໃນພື້ນໃນຫຍັງມາຈົກບໍ່ໄດ້.
ຄັນນີ້
ປະໄວ້ກ່ອນ ປະໄວ້
ເຫັນບໍ່ພີ່?
ເບິ່ງເຕັມໆເລີຍ.
ກະຢ່າງດອກ ແມ່ນາງເພັນກະຍົກນຳ.
ຜູ້ຊາຍບໍ່ມີບໍ່? ຝາກມາຍົກເອງ.
ໂອ້ຍ ໄດ້ບຸນ
ມີ ແຮ່ງກະໄດ້ບຸນ.
ໄດ້ບຸນຫຼາຍ.
ອັນນີ້ໄປເຂົ້າໃສ?
ຕົງອັນນີ້ນະ ຊິໃຫຍ່ກວ່າລົດ.
ໃຫຍ່ກວ່າລົດບໍ່?
ເອົາລົງ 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 ເອົາລົງ.
ຂຶ້ນຄົນມາ
ຈັບສີ່ຄົນ ສາມຄົນ ສີ່ຄົນ ຄົນເຈົ້າຂອງລົດ.
ນີ້ຕັ້ງຢູ່ນີ້. ປາດ.
ມາ ມາ ໃສ່ປ້າຕັ້ງປ້າສີນະ. ເອົານີ້
ເອົາເຄື່ອງປ້າຕັ້ງນີ້
ນຳເຮົາພີ້.
ບໍ່ໄດ້ໃສ່ເຮົາ
ຢູ່ໃນນີ້. ລອຍໄປເອົາລົດມາ. ເຈົ້າຊິຂີ່ລົດນີ້ເມືອບໍ່?
ຂອງນີ້ຂອງເຮົາບໍ່? ຂອງນີ້ຂອງບ້ານເຮົາບໍ່? ເອົາຂຶ້ນນຳລົດໄປເລີຍ ເປັນໄດ້
ຊິສະລະບົນກັນຫຼາຍເຕີບເດີ້ພີ່ນ້ອງ.
ບໍ່ເຮັດ.
ພິທີຕໍ່ໄປພີ່ນ້ອງ ຫົດນ້ຳແລ້ວ ແລ້ວກໍໄມ້ໃບຕອງລູບຕໍ່. ໃນໝ່ອງຂຸດຫຼັກນະກໍມີເງິນພ້ອມຝັງນຳກັນ 20 ທຸງ ໃຫ້ພໍ່ເພິ່ນໄປຢູ່ສະຫວັນ.
ເອົາມາພີ້ເລີຍ ເອົາມາ. ເອົ້າ ເອີ ໄປເຮັດນຳເບິດທຸກຄົນຫັ້ນແຫຼະ. ເອົ້າ ຄືຍັງມີອີກໜ້ອຍ.
ມາຊິຈັບເອງ.
ເຈົ້າຊິກັບແລ່ນເອງ.
ເອີ
ໂອ້ຍ ຊິນ
ມາ ຢາກເຮັດ ໂອ້ ນີ້ນັ້ນເດ້.
ໄປເນາະ.
แล่น
บ่เคยเห็นคือกันพี่น้อง เฮาก็ได้ เฮาตั้งแต่เกิด
ครั้งแรก
ท้องแม่มา 20 กว่าปี
มาให้เด้อ เด้อบ่
ไปหาป้าอยู่พู้นแล้วสิน
อ้าว เขยหล่าบัดนี้
ในครอบครัวเฮาก็บ่ฮู้จักดอก
เขยหล่าพะม่วน
โอ้ ต่างหมู่
อดเอามือไว้อยู่พ่อ
กัปตันก็หาก็เห็นว่าแม่ใหญ่กัปตันเสียน่ะ
เบิดบาด
จับ ย่อ
จับเบิดบ่
เข้ามาแล้วแม่
จับ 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 ย่างเข้าไปทางหน้าด้วยกัน
เฮาได้จับตุง
มันคือเบิดเลย อ้าว เอาด้วย
บัดนี้แหละ
โอ้ ไปอยู่สวรรค์ชั้นฟ้าแล้ว เฒ่าพ่อเพิ่น
เด้อ เฒ่าเด้อ บัด ติดตามพิธีนะพี่น้อง ฮีตคองประเพณีลาวเฮาเพิ่นเฮ็ดกันมาตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้าพู้นแหละเนาะพี่น้อง เพิ่นพาเฮ็ดกันมา
แต่คราวโบราณโบราณ
ใแค่พูดนี่แหละ
ช่ ข้างล่าง โอเค
ยับหลีกไปท่านผู้ชม
เตรียมหยาดน้ำพี่น้อง 3 มื้อจั่งสิมาถอดได้ อันนี้ก็ได้ ท่ามกลางสายฝนตก ตกหมดมื้อ ฝนก็ได้
หยาดน้ำเฮ็ดพิธี
หมดเอาน้ำหอมอยู่นี่
นะ บัดนี้อาตมาครูบาบุญพร้อมด้วยลูกหลานเอื้อยน้อง จะขอส่งดวงวิญญาณของพ่อ พ่อพร ขอให้เจ้าไปอยู่สุขสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เด้อพ่อพรเด้อ
สาธุ
บุญช่วยของลูกหลาน ทั้งหลาย ขอให้อยู่ดีมีแฮงเบิดทุกคน
สาธุ
สุขอยู่สวรรค์ชั้นฟ้าดาวดึงส์หมดแล้วเด้อ
สาธุ สาธุ หยาดน้ำ หยาดน้ำบัดนี้
ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรน
เวลาเฮาบ่มีน้ำหยาด เฮาก็แบบจับต่อกันแบบ
ต่อกัน บุญกุศลก็ได้คือกัน
ต่อกันพี่น้อง
สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง อะยัญจะ โข ทักขิณา ทินนา สังฆัมหิ สะปะริฟูรา นิ
เด้อ กุศลที่มาไปฮอดไปเถิง เกิดบ่ดีมีสุข ลูกหลานที่อยู่บ้านเฮือน ขอให้อายุมั่นขวัญยืน ขอให้อยู่ดีมีแฮง สร้างให้ลูกผู้คนเจริญรุ่งเรือง ร่ำรวย ร่ำรวย สาธุ สาธุ
สาธุ สาธุ เสร็จพิธีเลยนะพี่น้อง
เสร็จพิธีนะพี่น้อง เรียบร้อย
ขอบใจเด้อพี่น้องเด้อที่เข้ามาเบิ่งเนาะ ถ้ามักคลิปใดก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้า สบายดี